การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ผ่านไปแล้ว หนึ่ง ปีนะครับ แต่ว่าจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนนะครับ ว่าจุดเริ่มต้นของการแพร่ระบาดนั้นเกิดมาจากอะไร สาเหตุสำคัญคือการที่รัฐบาลจีนไม่ให้ความร่วมมือกับองค์การอนามัยโลกมากเท่าที่ควรนะครับ คุณ Saolak Chak ครับ สรุปแล้วรัฐบาลจีนพยายามที่จะขัดขวางการเข้าไปหาต้นตอของการระบาดจริงไหมครับ
คือตอนนี้หลายฝ่ายคิดแบบนี้นะคะแม้แต่องค์การอนามัยโลกก็ออกมาพูดชัดเจนว่าผิดหวังมากที่จีนไม่ยอมออกวีซ่าให้กับทีมงานเพื่อเข้าไปตรวจสอบหาต้นตอของการระบาดแต่รัฐบาลจีนบอกว่าไม่ได้ตั้งใจถ่วงเวลานะแต่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะมาจากความเข้าใจที่ผิดพลาดค่ะเกี่ยวกับ <coughs> ทั้งเรื่องของเวลาแล้วก็การนัดหมายซึ่งตอนนี้รัฐบาลจีนกำลังประสานงานกับองค์การอนามัยโลกอย่างใกล้ชิดเพื่อให้ทีมงานสามารถเดินทางเข้าประเทศจีนได้ในเร็วๆนี้ค่ะ ซึ่งเป้าหมายสำคัญของการเดินทางไปประเทศจีนในครั้งนี้นะคะก็เพื่อให้ทีมนักวิทยาศาสตร์ขององค์การอนามัยโลกเก็บข้อมูลให้ได้มากที่สุดเพื่อนำไปสู่การไขปริศนาว่าการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เกิดขึ้นได้อย่างไร ซึ่งองค์การอนามัยโลกยืนยันค่ะว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะกล่าวโทษหรือว่าหาหลักฐานมาเอาผิดรัฐบาลจีนเพียงแต่ต้องการทราบว่าต้นตอของการแพร่ระบาดเกิดจากอะไรเพื่อป้องกันไม่ให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยค่ะ แม้ว่าการแพร่ระบาดจะเกิดขึ้นมานานกว่าหนึ่งปีแล้วแต่ว่าข้อมูลเท่าที่มีอยู่ในเวลานี้ยังมีไม่มากนักนะคะ ข้อสันนิษฐานของจุดเริ่มต้นการแพร่ระบาดเชื่อว่าอาจจะเกิดจากสัตว์ป่าหรือว่าสัตว์เลี้ยงที่ได้รับเชื้อมาจากค้างคาวค่ะแล้วก็ส่งผ่านเชื้อไวรัสมาให้กับมนุษย์ โดยจุดที่พบผู้ติดเชื้อรายแรกๆในเมืองอู่ฮั่นของจีนนั้นพบว่ามีความเกี่ยวข้องกับตลาดหัวหนานซึ่งข้อมูลระบุว่าจีนพบผู้ติดเชื้อคนแรกคือวันที่ แปด ธันวาคมปี หกสอง ค่ะ แต่ก็ต้องยอมรับนะคะว่าข้อมูลเหล่านี้ยังไม่ใช่สิ่งที่ยืนยันว่าจีนเป็นจุดเริ่มต้นของการแพร่ระบาดเพียงแต่เป็นข้อสันนิษฐานเท่านั้นเพราะว่าการพบผู้ติดเชื้อรายแรกในจีนไม่ได้หมายความว่าจีนจะเป็นจุดเริ่มต้น เพราะว่ามีความเป็นไปได้ค่ะว่าไวรัสโควิด สิบเก้า อาจจะเกิดขึ้นจากที่อื่นก่อนที่จะเกิดขึ้นในจีนเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เคยตรวจพบไวรัสโควิด สิบเก้า บนเขียงที่ใช้แล่ปลาแซลมอนที่นำเข้ามาจากประเทศนอร์เวย์เมื่อเดือนมิถุนายนปีที่แล้ว ประกอบกับเริ่มมีข้อมูลทยอยออกมาเรื่อยๆว่าพบไวรัสโควิด สิบเก้า ในประเทศอื่นก่อนที่จะเกิดการแพร่ระบาดในจีนเช่นการตรวจพบไวรัสในตัวอย่างที่เก็บมาจากท่อระบายน้ำในประเทศสเปนเมื่อเดือนมีนาคมปี หกสอง ซึ่งเป็นช่วงเวลาก่อนที่จะเกิดการแพร่ระบาดในจีนที่เกิดขึ้นช่วงปลายปี หกสอง ค่ะและนี่ก็คือข้อมูลส่วนหนึ่งที่สนับสนุนความเป็นไปได้ว่าไวรัสโควิด สิบเก้า อาจจะไม่ได้มีจุดเริ่มต้นที่ประเทศจีนค่ะ ในเมื่อมีหลักฐานที่เข้าข้างจีนมากขึ้นเรื่อยๆนะคะและจีนเองก็ยืนยันมาตลอดว่าไม่ได้เป็นจุดเริ่มต้นของการแพร่ระบาด แต่ว่าทำไมหลายฝ่ายจึงมองว่าจีนไม่ยอมให้ความร่วมมือกับองค์การอนามัยโลกเพื่อพิสูจน์ให้รู้ชัดไปเลย จริงๆแล้วนะคะคุณผู้ชมนับตั้งแต่เกิดการแพร่ระบาดทางการจีนให้ความร่วมมือกับองค์การอนามัยโลกมาโดยตลอดนะคะอย่างเช่นการที่จีนนั้นถอดรหัสพันธุกรรมของไวรัสแล้วก็รีบส่งต่อข้อมูลให้กับองค์การอนามัยโลกเผยแพร่เป็นข้อมูลสาธารณะ นอกจากนี้ค่ะจีนก็ยังได้ส่งข้อมูลการแพร่ระบาดให้อย่างสม่ำเสมอแล้วก็ยังมีการประชุมผ่านออนไลน์ร่วมกับองค์การอนามัยโลกนะคะเมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคมที่ผ่านมาแล้วก็มีแผนที่จะอนุญาตให้ทีมนักวิทยาศาสตร์ขององค์การอนามัยโลก สิบ คนเดินทางเข้าประเทศในเดือนนี้เพื่อเก็บข้อมูลเพิ่มเติมแต่ว่าล่าสุดเนี่ยเกิดปัญหาขึ้นมาก่อนค่ะเพราะว่ารัฐบาลจีนไม่ยอมออกวีซ่าให้นะคะ แต่ว่าขณะเดียวกันค่ะคุณผู้ชมคะก็มีเหตุการณ์อีกหลายอย่างค่ะที่ทำให้ชาวโลกเชื่อว่ารัฐบาลจีนนะคะต้องการที่จะปกปิดข้อมูลที่เป็นต้นตอการระบาดอย่างเช่นกรณีที่จางจ้านค่ะเธอคนนี้เป็นนักข่าวพลเมืองวัย สามสิบเจ็ด ปีเพิ่งจะถูกตัดสินจำคุก สี่ ปีในข้อหาสร้างปัญหาแล้วก็ทำให้เกิดความวุ่นวายเนื่องจากเธอได้ลงพื้นที่ในเมืองอู่ฮั่นนะคะหลังจากเริ่มมีการแพร่ระบาดแล้วตัวเธอค่ะรายงานสถานการณ์ในเมืองอู่ฮั่นออกมาอย่างต่อเนื่องผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์เท่านั้นยังไม่พอนะคะเธอยังได้วิจารณ์การทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐจนในที่สุดค่ะเธอถูกทางการจีนจับตามองแล้วก็ถูกตำรวจจับกุมที่นครเซี่ยงไฮ้เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา จุดนี้ทำให้หลายคนสงสัยว่าทางการจีนต้องการปิดปากคนที่ออกมาให้ข้อมูลการแพร่ระบาดกับประชาชนค่ะ และแน่นอนนะคะเหตุการณ์ล่าสุดที่ทีมนักวิทยาศาสตร์ขององค์การอนามัยโลกไม่ได้รับอนุญาตให้เดินทางเข้าประเทศจีนก็ยังก็ยิ่งทำให้ข้อสงสัยนี้มีน้ำหนักมากขึ้นแม้ว่าจีนจะออกมาอ้างว่าเป็นเรื่องที่เข้าใจผิดก็ตามค่ะ มีอีกสาเหตุหนึ่งนะคะที่คาดว่าจีนไม่ต้องการให้องค์การให้องค์กรภายนอกเนี่ยเข้าไปตรวจสอบในประเทศสาเหตุอาจจะมาจากความขัดแย้งทางการเมืองค่ะเพราะว่าโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐอเมริกาเป็นคนแรกเลยนะคะออกมาชี้นิ้วกล่าวโทษจีนว่าจีนเป็นต้นกำเนิดของการแพร่ระบาดแล้วทรัมป์ก็ยังเรียกร้องให้องค์การอนามัยโลกเนี่ยเข้าไปตรวจสอบแล้วก็ลงโทษจีนหากพบหลักฐานว่าจีนมีความผิดจริงค่ะคุณอนุชาคุณพึ่งนภาคะ สงสัยว่าประเด็นนี้แหละเลยทำให้จีนไม่พอใจมากแล้วก็มองว่าถ้าจีนยอมให้องค์กรภายนอกเข้ามาตรวจสอบในประเทศได้ง่ายๆเดี๋ยวจะทำให้ทรัมป์แล้วก็รัฐบาลสหรัฐย่ามใจทำแบบนี้เดี๋ยวในอนาคตรัฐบาลสหรัฐจะยิ่งเพิ่มแรงกดดันจีนหนักขึ้นค่ะ
ครับก็หวังว่าการเปลี่ยนแปลงตัวผู้นำเนี่ยจะทำให้การประสานงานต่างๆดีขึ้นแล้วก็ราบรื่นขึ้นนะครับครับขอบคุณคุณ Saolak นะครับ
ค่ะ